ถึง
ฮะ ยัง
เอาถือ
เอา ถึกเตี้ย
นี่ก็จะพูดหัวซักลงไปพูดน่ะ
โอ้ยตีลังกาเลยตัวไหนตีลังกาเลยตัวไหน
ว่าน่ะ
โอ้ตีลังกา ไปโอ้เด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 ้
ไงเติบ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 
ใหญ่บ่ใหญ่บ่มึงดู
ไงเติบ
ใหญ่บ่
พูดน่ะ
ไปโอ้นี่ โอ้ย
ดำปึ๊ดวะ
ดำปึ๊ดดำปึ๊ดครับโอ้ยหมานหมานหมานครับหมานมือนี่
มองมองนี้จังได๋บ่พลาด
เอา
ถ้ามีโตจังได๋ก็บ่พลาดมองนี้
โอ้ยเห็นหอยมันคักเนาะตัวนี้ นี่
ครับ
เอาเอา เอา หมานครับมือนี่ เอาหลานซ้ายมา <laughs> หมานหมานเขา ไปต่ออีกครับหลังนึง หลังแรกบ่ติดครับมาติดหลังสอง เบื้องหลังคนดังนะครับผม
คนดังคนดัง
นี่คนดังนะครับผม พี่โอเล่นะครับพี่โอเล่คนขุมทองนะครับผมจังใดก็ ฝากติดตามเพจไอ้ซ้ายน้ำเด้อครับผมอันนี้ก็ทีมงานเดียวกันนะครับผมทีมงานหาอยู่หากินนะครับผมไอ้ซ้ายโอเล่คนขุมทองนะครับผมอ่าเข้าไปติดตามเพจได้นะครับผม อ่าหมานอยู่ครับผมนี่พอได้กินอยู่ พอได้ย่างอยู่ครับผม ย่างรอบดึกนะครับผม เอารอบดึกครับ ได้ตัวนึงนะครับผม พอได้ย่างพอได้ย่าง แล้วแหมแล้วแหมแล้วอึ๊บ ย่างสดๆครับผมบรรยากาศ หาที่ไหนได้นะครับผม
เหมือนเดิม
ไปใส่ <laughs> เปิดก่อนเปิดก่อน
เอา
ขาเนาะ
เอาเลยครับเอาเลย
ขาครับขา อืม
กระถวย
อืม
ปาด
อืม
อือ
อืมไฟเห็นบ่หรอ
ก็น่ะ อือ
ยำไฟมันยังตา
หอนเลยครับเป่ากัน <laughs> ลวกปากเนี่ย แซ่บๆครับพี่น้อง
หมองแซ่บมันอยู่หมองไหนหมอง
หมองแซ่บมันอยู่หมองขาแล้วเอาไปแล้วกัน หมอง หมองนี้ก็เหลือหมองง่องเนาะ
สังกล้าถามเดี๋ยวมัน
เออ
<laughs> เอาไปเลยมัน
เอาหมองขาไปแล้วหมอง
อ๋อมันมีสีขาอยู่
หมองไหนก็แซ่บ
ครับเบิด
แซ่บบรรยากาศ
งามครับ
แซ่บธรรมชาติ แซ่บของสด
หมองแซ่บมันอยู่หมองหมองบรรยากาศนี่แหละแซ่บ
ๆห่างได้เอามาย่างโลดพี่น้อง แซ่บ แซ่บดีว่าแซ่บ
เกินคำบรรยายเนาะ อืม อืม เอาไว้
อืม
อืม
ใจอยากสิเอาไปขาพุ่นล่ะแต่ว่าเศร้าบ่ทันเพิ่นเอาไปก่อน <laughs>
เนาะเปลี่ยนกันมันก็ยังกิน เสมอกันแล้วบ่เสมอแล้ว
แซ่บพี่น้องแซ่บ
ครับครับ
โอ้ยว่าจะเอาขาน้ำเพิ่น <laughs> บ่ได้
อืม
เพิ่นเอาขาไปก่อน
เอาก่อนสองขาเลยมื้อนี้
<laughs> ขาหลังก็มีสองขา
อืมเอาสองขาเลยมื้อนี้
เหลือแต่ขาหน้า
ว่ามื้อนั้นกินพุงเนาะมื้อนั้นพุงปลาคอเนาะ
เหลือแต่ขาหน้ามันก็ไหมบาดนี้ <laughs> บ่ได้กิน
อืม
ขาหน้ามันไหม เหลือแต่ขาหลัง ว่าสิเซาใส่ขาสองบ่ได้
เอามือไวเนาะ มือไวเด้อมือไว
เออ
มือพิษเนาะเห็นบ่ไวไม่เด็กนะ บ่ทันเด้อ
เนี่ยวาสนาคน <laughs> วาสนาบ่คือกันพี่น้อง
โอ้ ครับผมอิ่มครับ
ยิ้มตัวเหมือนขาหลังไปสองขา
ครับมื้อนี้ก็ ขอปิดคลิป ไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ผิดพลาดประการใดนะครับผมอิหยังที่เฮ็ดไปแล้วบ่บ่สุภาพหรือว่ามัน บ่น่า ชมบ่น่าดูอันใดก็ ต้องขออภัยด้วยครับเด้อนะครับให้จดจำแต่สิ่งที่ดีๆนะครับผม อ่าเป้าหมายของเรามื้อนี้ก็คืออยากพาพี่น้องมาสัมผัสบรรยากาศเนาะครับเนาะ มีหลายท่านพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่นก็บ่ได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ก็อยากให้เห็น บรรยากาศแบบนี้นะครับอยากให้ทุกท่านมีความสุขนะครับผู้ใดที่บ่เคยมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ก็อยากให้ ทุกท่านมีความสุขนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัย ไว้ในที่นี้ด้วยแล้วกันสวัสดีครับ
ครับ